นี่ครับรีโวแรงดันตกครับแรงดันเหลืออยู่ประมาณ100,000นะครับ ก็ต้องถอดปั๊มมาดูกันนะ นี่นะครับปั๊มรีโวก็จะมี ลักษณะของ head ปั๊มสร้างแรงดันแบบนี้นะครับส่วนแกนหมุนด้านในนะครับเพลาด้านในเป็นลักษณะ เตะคู่นะครับ2ลูกสลับด้านกันบนล่างนะครับ นี่ก็เป็น feed ปั๊มครับ นี่ครับตอนนี้ก็เหยียบแล้วนะครับประมาณนี้อยู่บน Toyota Revo นะครับ ครับก็สวัสดีครับเพื่อนๆพบกับผมต้อร้านหัวฉีด BKK นะครับวันนี้ก็ออกมาลองอยู่ใน Revo นะครับ 2.8 ลูกค้ามาจากที่ไหนนะครับเดี๋ยวไปพบกับลูกค้ากันช่วงนี้มืดๆหน่อยนะฮะ
ระยอง
สวัสดีครับเฮีย
มาจากระยองครับ
ครับผมรถเป็นไรมาเฮีย
รถเลยเกิดแรงดันตกครับ
แรงดันตกครับ แล้วมันวิ่งได้เป็นไงอาการเวลาวิ่ง
เน่ามาก
เน่า
โคตรเน่า
เอ้านี่เฮียเขาบอกโคตรเน่าเลยตอนมาคือวิ่งแบบ120ก็คือหดเลย
หดเลย
ฝ่ายจะถึง120นี่น่าจะช้าด้วย
ต้องเข็น
เค้นนะครับเค้น
ต้องเข็นมา
ครับ แล้วก็ทีนี้ก็คือ ผมเช็คหัวฉีดนะครับคันนี้หัวฉีดซีซีได้เท่ากันหมดไหลกลับนิ่งกิ๊บ ดีมาก นะครับถึงแม้ว่าเฮียเขาจะมี10ล้ออยู่ประมาณ30คัน30พ่วงนะฮะแต่เฮียเขาไม่เคยใช้น้ำมันร่วมกับ10ล้อเลยนี่ครับตัวอย่างที่ดีมี10ล้อต้องใช้น้ำมันปั๊มนะครับก็ คันนี้นะฮะสรุปแล้วได้รื้อปั๊มนะครับเพราะว่าเช็ค target กับ สิ่งที่มันทำได้นะครับหมายถึงตัวเลขค่าแรงดันของปั๊มของมันเร็วครับ target มันมาอยู่ 220,000นะครับที่มันทำได้คือ 110,000 120,000นะครับก็ต่างกันประมาณเกือบ 50% เลยทีเดียว
ตกไปครึ่ง
ครึ่งหนึ่งเลยก็ตอนนี้เราก็ทำการ เปลี่ยนปั๊มนะครับเปลี่ยนปั๊ม test ล้างหัวฉีด นะครับแล้วออกมาลองตรงนี้เป็นไงเฮีย
ใช้ได้ครับ
ไม่ต้องถือผมถือ
เหมือนเดิมครับไอตอนใหม่ตอนมาใหม่ๆ
เดิมไหมนะ ครับ
ครับเหมือนเดิมแล้วครับ
ใช้ได้แล้วนะ
ครับ
มาจากระยองปลวกแดงกันเลยทีเดียว
ครับ
นะครับก็ขอบคุณเฮียด้วยนะฮะ
ครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
แล้วก็พี่ๆเพื่อนๆนะฮะที่ใช้โตโยต้ารีโว่นะครับมีปัญหาก็ติดต่อสอบถามนะครับเบอร์โทรด้านล่างเลยก็พบกันที่ร้านครับร้านหัวฉีด BKK อยู่ถนนกาญจนาตลิ่งชันนะครับ ในคอมเมนต์ผมไม่ค่อยได้ตอบนะครับให้โทรศัพท์มาถามดีสุดเร็วที่สุดนะครับก็ขอบคุณเฮียอีกครั้งนะครับ
ครับ
ขอบคุณพี่ๆเพื่อนที่ติดตามครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ